สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เอาเหรียญอีกเหรียญที่เป็นแบบว่า นะ เป็นที่ระลึกอีกคือเพื่อนจะจำได้ไหมว่าเรามีเอาเหรียญเกี่ยวกับเอเชียนเกมนะเอเชียนเกมก็คือเหรียญที่มันมี การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมก็จะจำนวนประเทศนะเพื่อนไม่ต้องจำนะต้องแยกนะเรามีกีฬาเอเชียนเกม นะกีฬาโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ย นะ พอย่อยลงมาหน่อยจาก ลดลงมาจากเอเชียนเกมก็จะเป็นกีฬาเขาเรียกว่า กีฬาอาเซียนเราอะนะหรือเซียบเกมสมัยก่อนเรียกเซียบเกม นะอันนี้เป็นครั้งที่8นะครับเป็นครั้งที่8เขาเรียกว่าเซียบเกมนะเพื่อนจำคำนี้นะ หรือว่ากีฬาอาเซียนอาเซียนเราก็มีอยู่ประมาณ10ประเทศ นะ หรือเรียกซีเกมเรานี่แหละ ปัจจุบันเราเรียกว่าคำว่ากีฬาซีเกม นะซีเกม สมัยก่อนเรียกเซียบเกมนะครับจำให้ได้นะ อันนี้ก็เป็นเหรียญพิเศษครับวาระพิเศษเพื่อนๆนะ ความหายากมันก็ถึงบอกไง9 ล้านเหรียญเนี่ยบางทีมันก็หาไม่ค่อยเจอหรอก ในสมัยปัจจุบันและสภาพที่สวยอย่างนี้นะครับ มันไม่ค่อยมีให้เห็น นะ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆเจอเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆไปพบที่ไหนเนี่ยนะครับเก็บไปที่ผมแต่ว่าผมที่บอกอ่ะแนะนำไปแต่ละยุคแต่ละคลิปอ่ะ เก็บให้มันเข้าชุดเก็บให้มันครบชุดนะครับเก็บให้มันแบบว่า เรียงไปเลย 2,500 เริ่มต้นตั้ง 2,500 เพราะว่า 2,493 เหรียญบาทนะ มันคงแบบว่ามีแต่ตัวอย่างอ่ะ นะมีแต่ตัวอย่างหาไม่ค่อยมีนะครับใครมีก็รวยละ นะครับใครมีก็รวยเพราะว่า เหรียญบาท 2,493 นี่นักสะสมก็ซื้อแพงนะก็ซื้อเรียนหากันแพง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอแต่เหรียญ50 สตางค์ เหรียญ50 ตังค์ เหรียญ25 ตังค์เหรียญ5 ตังค์10 ตังค์5 ตังค์10 ตังค์25 ตังค์50 สตางค์2493ถ้าเก็บได้ก็เก็บเพื่อนๆอันนั้นก็เซตหนึ่งนะ เป็นเซตเหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมมีครบ นะครับพวกนี้ผมมีครบ เดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะเดี๋ยวนี้เราไล่ไปทีละยุคเป็นทีละแบบก่อนเอาเป็นเหรียญบาทไปก่อนแล้วก็มา2 บาทเป็น5 บาท10 บาทไปก่อน แล้วก็ไปเอาพวกวาระพิเศษพิเศษที่มันหายากๆอ่ะ เอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันให้ครบนะครับฉะนั้นเพื่อนต้องติดตามนะเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาติดตามกัน เพราะหลังจากทำเหรียญพวกนี้เสร็จหรืออาจจะเป็นช่วงพิเศษขึ้นมาอาจจะเอาพระเครื่องมาให้ดูพิเศษพิเศษไปสลับกันไปจะได้ไม่เซ็ง นะเพื่อนๆนี่คือความรู้ที่เพื่อนๆจะได้รับถ้าเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับและคอยติดตามกันไปเนี่ยจะได้ความรู้พวกนี้ นะ เข้ามาเป็นเพื่อนผมคลิปเดียวเพื่อนไม่ต้องไปดูคลิปคนอื่นเพื่อนได้ดูครบจบกระบวนการทั้งพระเครื่องนะแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่พระราคาแพงราคาถูก นะ แล้วก็เหรียญกษาปณ์น่าสะสมแบบเนี้ยนะครับ ค่อยๆดูกันไปค่อยๆดูกันไป ดูกันไปทีละเรื่องทีละอย่างค่อยๆดูค่อยๆดูเพื่อนก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ ไม่ต้องไปแสวงหาช่องอื่นดูช่องนี้ช่องเดียวก็ได้ความรู้ครบถ้วนนะครับหรืออยากสนใจอยากจะเช่าหาบูชาก็ทักกันเข้ามาที่ผมบอก ทักกันเข้ามาสอบถามทักกันเข้ามาคุยกันทักคอมเมนต์เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนี่คือสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆหลายๆคนด้วย นะเอาละครับมาดูเหรียญกัน นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ถ้าเป็นงานกีฬาเห็นไหมเราจะสังเกตว่า ตั้งแต่เอเชียนเกมอ่ะเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชินีกับในหลวงเราในหลวงกับพระราชินีคู่กัน เห็นไหมอันนี้ 2,500 เท่าไหร่เนี่ย2,575 ก็14นะ14 10เดี๋ยวนะ75 2509โอ้18นะ2518นะครับ2518เซฟเกมนะเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหมนี่1975นะครับ ครั้งที่5 6ครั้งที่8เห็นไหมเขาเรียกว่าเซฟเกมเห็นไหมครับ เนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเพื่อนสภาพอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูดีๆนะเห็นไหมสวยงาม รอยบิ่นไม่มีเลยอ่ะนะภาพผิวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีร่องรอยของการ ผ่านมือบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ความคมชัดการออกแบบสวยนะเห็นไหมมีอยู่กี่ประเทศอ่ะแต่ก่อน1 2 3 4 5 6นะมี6ประเทศสมัยก่อนน่ะในเซฟเกมเราเดี๋ยวนี้มาปี10แล้ว นะมีประเทศเกิดใหม่ขึ้นมาหลายประเทศก็เอาเข้าไปรวมกัน นะให้มันเป็น10ประเทศแล้วตอนนี้10ประเทศแล้วสวยๆอย่างนี้เพื่อนๆเก็บนะครับให้มันครบชุดนะ หาให้มันครบชุดนะครับโอเคถ้าใครสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาคอมเมนต์กันแล้วก็มาสอบถามเรื่อง ว่าจะสะสมยังไงอยากได้แบบไหนผมมีนะผมมีพยายามแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ บางเหรียญบางรุ่นหรืออาจจะครบชุดก็ได้ นะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ